สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกเช่นเคย อยู่กับดิฉันดีเจหนูนา วันนี้ทุกๆท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครมีความทุกข์ความสุขอย่างไร สามารถโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ ที่คลื่น 88.75 เมกะเฮิรตซ์ Hot Wave ตั้งแต่ 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา กับดิฉันดีเจหนูนา รับใช้เพื่อนๆแฟนเพลงทุกท่านค่ะ
เฮ้ยตาเข้าแล้วตาเข้าแล้วถอยถอยถอย ขอทำใจก่อน จิ๋วนี่
เร็วเร็วเร็วอย่าป๊อด
ว้ายจิ๋วแค่นี้ก็ถอยไม่ได้ ส้มเจนคิดว่าเพลงรักมันจะตื่นข้าว่ามันไม่ตื่นเราอะต้องไปปลุกมันแล้ว โอ้ลั่นบ้าน
ไอเพลงรักตื่นยังวะ
เพื่อนสิ โถถ้ายังนอนเล่นกินบ้านกินเมืองอยู่แบบเนี้ยเราจะอดเล่นหมากเก็บนะครับ
โอ๊ยเสียงดังอะไรกันแต่เช้าเนี่ย หรือตอนเด็กๆแม่ให้กินนกหวีดแทนข้าวหรือไงวะ
ใครอยู่ไหม
ฉันชื่อจันเจ้า บ้านของฉันต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ เพราะคุณพ่อต้องย้ายมาประจำการ นับจากวันที่ย้ายเข้ามาก็คงครบ1 ปีพอดี เอาจริงๆ การอยู่ที่นี่มันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก ถ้าไม่นับไอ้วีรกรรมที่เพิ่งเห็นกันไปนะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่ฉันเจอมาตลอดด้วยซ้ำ พูดแล้วก็เซ็ง เพราะตั้งแต่ที่รู้จักกันมาน่ะ ชีวิตธรรมดาธรรมดาของฉัน มันก็ไม่เคยสงบสุขเลยสักวัน ยีนั่นน่ะ ชื่อเพลงรัก เป็นลูกสาวร้านขายแผ่นเสียงบ้านข้างๆ ที่ไม่ว่าจะโดดยางหรือหมากเก็บ ก็เอาอยู่ทั้งนั้นยายเพลงรักน่ะ เล่นเก่งสุดๆ ตั้งแต่อีตาตุ่มไล่ขึ้นไปอีเข่า ขนาดอีสูงสุดยีนี่ยังโดดผ่านเลย นี่ยังสงสัยว่าที่ได้เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ย เพราะยายนี่เก่งที่สุดหรือเปล่า หรือเป็นเพราะความช่างจ้อกันแน่ เด็กผู้หญิงที่ดูหน้าซื่อๆตาใสๆตรงนั้นน่ะ ชื่อยายส้มจี๊ด ยายนั่นเป็นลูกสาวเจ้าของร้านน้ำแข็ง เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะ แก่นกะโหลกชะมัดญาติ เหมือนเกิดมาเพื่อคำว่า จิ๋วแต่แจ๋ว โดยกำเนิดยายส้มจี๊ดเกิดคนสุดท้ายของแก๊ง ทุกคนก็เลยพากันเรียกไอ้จิ๋วกันหมด จี๊ดมันไม่ยอมคน ปากแจ๋วเป็นลำดับต้นๆเชียว ใครๆก็มาว่าเพื่อนมันไม่ได้หรอก นอกจากตัวมันเอง จี๊ดสมชื่อไหมล่ะ มีจุ้นก็ต้องมีจ้าน มีจ้านก็ต้องมีจุ้น ใครๆเขาก็ว่ากันมาอย่างนี้ทั้งนั้น จุ้นกับจ้านน่ะเป็นแฝดกัน แต่คนละฝานะ ทั้งคู่ก็เลยออกมาหน้าตาไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่
บอกให้รีดผ้าให้ก็ไม่รีดให้ เองก็ตื่นสายใครจะไปรอเอง
โอ้ โหเดินอะไรเนี่ยไม่ดูเลย
แหมก็ขอโทษละกันไอ้โกงแม่
จุนเกิดหลังจ้าน3 นาทีแต่เป็นพี่สาว จ้านเกิดก่อนจุ้นแต่เป็นน้องสาว
เชื่อข้าดิวะ
ก็โบราณเขาว่ามาอย่างนั้น
จุน
แต่ดูเหมือนจ้านจะไม่ค่อยเชื่อคำโบราณสักนิด
น้องอะไรข้า
ทั้งยังบอกทุกคนว่าตัวเองเป็นคนโตอีกต่างหาก
เถียงเถียงไอ้นี่เถียง โอ๊ยพวกเองจะเถียงกันทำไมเนี่ย พวกเองเป็นแฝดกันจริงปะ
เออเถียงกันอยู่นั่น ใครเกิดก่อนใครเกิดหลัง ได้เกิดก็ดีเหมือนกันนั่นแหละ บักปึ๊ก
เด็กผู้หญิงผมยาวแก้มย้อยชมพูชมพูตรงนั้น ชื่อยายไหม ยายคนนี้เป็นลูกสาวร้านหนังสือการ์ตูนซอยข้างๆ เวลาที่ร้านมีการ์ตูนเล่มใหม่ออกมา ยายไหมจะได้อ่านก่อนทุกเล่ม ด้วยอภิสิทธิ์ลูกเจ้าของร้าน หลังเลิกเรียนทุกคนจะมาเจอกันที่ร้านการ์ตูน เอาการ์ตูนมาแลกกันนั่งอ่านอย่างลับๆ เพราะว่าพ่อยายไหมน่ะดุชะมัด
ขอบคุณนะเก็บเทปให้ด้วย ที่ย้ายเข้ามาใหม่เหรอ ไม่เห็นจะคุ้นหน้าเลย บอกไว้ก่อนนะแถวนี้น่ะฉันซีหมดตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย ไม่มีใครไม่รู้จักฉันหรอกนะ แล้วย้ายมานานยังอ่ะ
เพิ่งเห็นหน้าวันนี้วันแรกคงมาตั้งแต่เมื่อวานซืนมั้ง
เมื่อกี้บ่นอะไรปะ แล้วนี่เธอชื่ออะไรอ่ะ แล้วชื่อเพลงรักนะบ้านอยู่ตรงข้ามนี่เอง เอ้า ถามก็ไม่ตอบ มีชื่อหรือเปล่าเนี่ย หรือเธอไม่มีชื่อ
นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินชื่อ เพลงรัก ไอ้เพลงรักมันขี้แกล้งยิ่งกว่าอะไรซะอีก ไอ้แสบแก๊งจิ๋วจ๋อยอะไรนั่นก็ขี้แกล้งเหมือนกัน อย่างว่าทำไมถึงคบกันได้ แต่นั่นมันไม่ใช่ปัญหาหรอก ไอ้ที่ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยนะทำไมยายนี่ถึงได้ที่หนึ่งของห้องตลอดทุกครั้ง ทั้งๆที่เวลาเข้าเรียนเจ้าตัวก็เอาแต่นอนหลับตลอดทั้งคาบ ฉันตั้งใจอ่านหนังสือเกือบทั้งคืนแทบตาย กลับต้องมานั่งแพ้ยายช่างจ้อนี่เนี่ยนะ
เธอไม่เข้าใจอะยายไหมยายนั่นแทบไม่ได้ฟังที่ครูพูดเลยสักข้อ ก็ยังได้เต็มอีกอะ
โหประสิทธิโชค เอาน่ะเจ้า เพลงรักไม่เคยตกสักครั้งที่ไหน แถมคะแนนยังสูงกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะ
มันก็รู้สึกไม่ยุติธรรมอยู่ดีนั่นแหละ เซ็งหมั่นไส้ยายนั่นชะมัดเลย
เซ็งเจอบีกินเธอนาเนี่ย เร็วคันนี้เล่าไม่เสร็จเลย เฮ้ยเร็ว เจ้ามึงดูดิ
อะไรอ่ะ
ตอบคำถามภาษาอังกฤษ มึงไปเปล่า เอาดิ
น่าสนใจว่ะ
ระดับจังหวัดเลยนะเว้ย
เออ ว่าแต่พวกเอ็งเห็นป้ายแข่งตอบคำถามกันยัง ตรงบอร์ดประชาสัมพันธ์มั้งถูกครับจ้าน
แต่นี่ได้ยินมาว่าตอนนี้เหมือนจะมีแค่จันเจ้านะที่ลงสมัคร
จันเจ้า จันเจ้า ว่า เจ้าเจ้า เรื่องยัง ก็เพลงรักอ่ะมาลงแข่งตอบคำถามเหมือนกันด้วยนะ
เพลงรัก
เออใช่แกไปดูดิที่บอร์ดอะมีชื่อแกมาอยู่สองคน
ไปมันอีกแล้วเหรอ
เขาคัดนี่น่ะงั้นแกก็ต้องไปแข่งกับมันอยู่แล้วอะดิ
บอกตรงๆเสียชื่อพี่ไม่ว่าเสียหน้าก็ไม่ได้ว่ะ
นี่
อ้าวตื่นเต้นเหรอจ๊ะเย็บปากแจ๋ว
เรื่องของนี่มันยุ่งอะไรด้วยล่ะจ๊ะยายอ่อนดอย
เชิญคุณพี่ถึงข้อสัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชุติวดีดีช่วยค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพลงรักค่ะ
ทำไมถึงอยากจะมาแข่งขันร้องเพลงคะ
ก็
เชิญคนที่สองเข้าสัมภาษณ์ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
รัติดาจันหอมค่ะ
ทำไมถึงอยากจะมาแข่งขันคะ
เพราะว่า อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เฮ้ย ทุกคนรู้กันยัง เพลงรักไม่ได้เป็นตัวแทนไปแข่งระดับจังหวัดเว้ย
จริงๆ ชื่อมันที่บอร์ดเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเลย ที่มาของเขาว่านอนทุกคาบแต่เศร้าทุกเรื่องเว้ย
เจเพลงรักนี่มันที่สุดของแจงจริงว่ะ
ค่าหนึ่ง ค่าสองเฮ้ยข้าไม่อยากเริ่มอ่ะ
ต้องดูตอนเล่นเว้ย
ลูกพี่ผมเว้ย
แค่นี้ก็ชนะแล้วเว้ย
ตัวเองเชียร์กันยังจัง
มีของพูดเยอะเว้ย เขาเล่นดู
ไม่ต้องแพ้ ว้ายเอาไป
เอาใหม่ได้เว้ย
ไปทางนั้นจัง
รอดูเลยเว้ย
เฮ้ย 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 ไปจากสอง วู้
ไม่ได้แล้วอ่ะ
โหยขวัญไรวะ แพ้มันอีกแล้ว โอ้โห แหมหมันแหม ถ้าเองเจ๋งจริงเองก็ลงมาเล่นเองหวะ ไม่อ่ะ กลัว
พวกเองก็รู้ว่ามันเก่งอ่ะ ยังจะมาท้าเล่นกับมันอีกเนาะ
เออจริง รู้ทั้งรู้ก็ยังจะมาเล่นอีก เองจะโวยวายอะไรกันวะ
ใช่
โอ้โห ก็ใครจะรู้หรอว่ามันอาจจะเก็บเรียบขนาดนี้เนี่ย เริ่มสงสัยแล้วว่าบ้านแม่งเปิดร้านเพลงหรือร้านเกมกันแน่วะ
เอาหน่าเอาหน่าแค่เนี้ย10 ปีก็ยังไม่สายเว้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลูกพี่ของเราได้เป็นตัวแทนไปแข่งระดับจังหวัดทั้งที อย่างนี้ก็ต้องฉลองหน่อยแล้วปะ จริงจริงจริง
จริงจริงจริง แหมไอ้จิ๋วได้ทีนี่ล้อใหญ่เลยนะ
เออว่าจะถามอยู่ทำไมถึงลงแข่งตั้งแต่แรกวะ
นั่นดิ ลงแข่งวันสุดท้ายก่อนหมดเขตอีก หรือว่าที่ลงเพราะตั้งใจจะแกล้งไอ้เจ้าวะ
ยิ้มแบบเนี้ย แสดงว่าแกแกล้งแหย่มันจริงๆใช่ปะ ปะใช่ปะใช่ปะ
คือที่ลงแข่งเพราะแค่อยากแกล้งเฉยๆหรอ เล่นเป็นเด็ก
โอ้ยคิดถึงจัง
โอ้เลิกซึมได้แล้วนะ นี่เจ้า แกรู้เรื่องนั้นยัง ก็เพลงรักอ่ะมันสละสิทธิ์เข้าแข่งตอบคำถามไปแล้วนะ
ๆฮะ
อืม เลิกโกรธมันเถอะนะ ที่มันทำไปทั้งหมดอะเขาไม่อยากแกล้งแกแหละ ถึงครั้งเนี้ยจะแกล้งแรงมาหน่อยก็เหอะแต่ฉันว่ามันน่าจะเข็ดแล้วจริงๆนะ
เดี๋ยวก็กลับไปซ่าอีกอะ
คงไม่ทราบอีกนานอะโดดยางก็ไม่เอาหมากเก็บก็ไม่เล่นซึมเป็นส้วมแล้วเนี่ย
เชื่อตาย
แต่อย่างนี้มันก็มาถ่ายโทษทุกวันนะ
นี่โดนจ้างมาปะเนี่ย
ก็ลูกอมที่แกเพิ่งอมไปอะก็ของมันทั้งนั้นแหละ
นี่รู้สึกผิดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
รู้สึกผิดจริงๆ ก็ตอนนั้นไม่ได้คิดก่อนไง ก็แค่รู้สึกว่าอยากแกล้งเล่นเหมือนทุกครั้ง เรื่องมันเลยเป็นแบบนี้ ขอโทษนะ หมดค่าขนมไปเป็นร้อยแล้วเนี่ย
นี่ขนาดรู้สึกผิดนะ
ก็เห็นเดินหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่นั่น กลัวเครียด
เอ้า
ยอ
ขอโทษเหมือนกัน จริงๆมันก็สิทธิ์ของแกที่จะลงแข่งถ้าแกได้นี่ก็แค่ยอมรับไม่ใช่แพ้แล้วพานแบบนี้ นี่ยอมรับว่าแกเก่งจริงๆ แต่อย่าให้มีอีกละกันไอ้อ่อนได นี่แหละคือชีวิตของฉัน ฉันได้รู้ว่าต่อให้จะพยายามสู้ยายแสบนั่นแค่ไหน ฉันก็เอาชนะยายนี่ไม่ได้สักที เพราะยายนั่นน่ะมันเกินมนุษย์มนาไปแล้ว แต่ฉันจะไม่เสียใจที่แพ้ยายนี่อีก เพราะฉันถือได้ว่าก็เก่งพอตัว อีกอย่างฉันได้รู้ว่าต่อให้ตายยังไง ฉันก็ทนไอ้ตัวแสบพวกนี้ไม่ไหวจริงๆ
นี่เราก็เป็นเกระเกระเกระ
เออ ก็ถ่ายอย่างนี้แหละ
เอามุมไหนบ้างนะ
ถ่ายยังไงไม่ติดวะ
ได้
มีน้ำตาล เหลืองส้ม
เพลงรักมันได้เป็นคนถักตัว
คัด